โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ น้องไทม์นะครับก็เป็นเด็กใน clan หรือว่าเป็นรอง clan ของ clan ผมนั่นแหละ ก็ฝา
ดูหนังปั๊บ
กรหัสมา ไอเว็บนี่มึง <laughs> ดูเลยดูเลย โอเคครับก็มาต่อกันนะ <coughs> ก็เข้า test กันอยู่นะฮะก็ขออภัยด้วยครับผมก็มา พูดต่อ <laughs> ก็รหัสน้องไทม์นะครับก็เขาฝากมาให้เปิดกล่องนี่ครับกล่อง 50,000 นะครับแต่ว่าเป็น M point นะฮะก็กล่องเนี้ย มา2กล่อง มาสั้นๆนั่นแหละมา เอาวะไทม์ พี่รู้ว่าเอง ไว้ใจพี่เว้ย <laughs> พี่จะทุยพี่ไม่ทำให้เองผิดหวังน้อง มา ไงดีวะ เสียวไอ้กล่องนี้มันได้อะไรวะช่างมันนะไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องยุ่งกับของไทม์ เดี๋ยวมันจะมาด่าเอา <laughs> มาไทม์เดี๋ยวพี่จะเปิดแล้วนะเว้ยเองท่องคาถาได้ยัง พี่ขอท่องคาถาแป๊บนึง <laughs> ถาวรถาวรถาวรมา
เอาเลย
เดี๋ยวนะพี่จะไม่บอกเองว่าได้อะไรเว้ย
ซื้อกล่องยังซื้อ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว พี่ใจสั่นหน่อยพี่ไม่ได้เปิดของตัวเองไงพี่เปิดของเองไง พี่แม่งมา เอาวะ เอาวะเอ็มพอยหามาทั้งชีวิตมาลุยกล่องแรก โอ้โหได้ปืน30วันมาทำปืนสีฟ้า
ได้ปืน
ปืนสีฟ้าที่มันแรงๆอ่ะ
โอเคได้อยู่
มากล่อง AK เปิดมาไอเชี่ยได้สไน <laughs> สไนอะไรไม่รู้
สไน
สไน30วัน <laughs> สไนมาติก QBU 95 โอ้
สไน
เอ้ยดีว่ะไทม์ถือว่าโชคดีนะที่ได้ปืนมาเนี่ยไม่ได้ปืนอื่นมาเนี่ย ได้ปืนนี้มาก็ดีอยู่นะ30วันนะ8ดาว ก็ โอเค โอเค โอเคหรือเปล่าวะ โอเคสำหรับไทม์หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะไอ้กล่องนี้
<laughs> โอเคหรือเปล่าวะ
ไม่น่า
<laughs> โอ้ยตายละสวย โอเคครับผมก็ตามนั้น <laughs> ไม่ได้ถาวรอย่างน้อยก็ได้ปืนนี้มาแล้วกันอย่างน้อยไม่ได้พวกปืนกากมาติกอะไรแบบเนี้ยเอามาก็ไม่ได้ใช้ครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องไทม์นะครับก็นะฮะ Action Time ของแคน Instant นะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมก็เนี่ยตามนี้นะครับข้อมูลก็แค่นี้แหละ ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวให้น้องไทม์เข้ารหัสละโอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายครับ